สตางค์รูนะครับ นะ พวกเหรียญ นะที่เป็นรูนะครับ อาจจะทำด้วยทองแดงหรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเก่าและโบราณนะครับ นะ ทางเรา นะ คิดว่าถ้าใครมีสะสมอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเป็นของเก่า แต่ถ้าใครจะไปหาซื้อนะครับ ไม่แนะนำเพราะว่าสตางค์รูเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยของเทียมเยอะ นะถ้าเราซื้อในราคาแพงนะครับแต่ถ้าในราคา ร้อย นะหรือต่ำกว่านะครับก็น่าสนใจ แต่ถ้าเป็นราคาแพงลักษณะ หลายพันบาทนะครับ เราไม่แนะนำนะครับ นะให้ เก็บสะสมยกเว้นว่ามีอยู่แล้วนะครับเพราะพวกนี้ นะ ในปัจจุบันเนี่ยเครื่องจักรสามารถทำเทียมได้ค่อนข้าง เหมือนนะ แล้วก็ทำแล้วดูใหม่ นะครับนะ ตอนพวกนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยเนี่ย ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยเนี่ยน่ากลัวมาก แต่ถามว่าสนิมทำได้ไหมครับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีสามารถทำได้ นะอย่างที่บอกว่าเก่าเท่าไหร่ก็ทำได้ถ้าเราสังเกตไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นสตางค์รู นะเราไม่ขอแนะนำ นะให้ไปหาซื้อในราคาที่แพงๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝาก นะ เพื่อนสมาชิกนะที่ สะสมเหรียญพวกนี้จะต้องมีความรู้นะครับ ต้องมีการศึกษาต้องมีความรู้เรื่องโลหะ นะ ในการทำเหรียญเหล่านี้นะครับ ถึงจะถูกหลอก นะ ได้น้อยแต่ถ้าไม่แล้ว ขอฝาก ความเป็นกังวล นะครับว่าถ้าไม่จำเป็น ไม่อยากให้สะสม เหรียญประเภทนี้นะครับ นะถ้าเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับยังปลอมยาก นะครับ นะเพราะว่าไม่คุ้มค่า แต่เหรียญ ประเภทนี้นะ ปลอมแล้วคุ้มค่าครับ เพราะฉะนั้นนะมีหลายเจ้า นะหลายเครื่องจักรที่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นขอฝากเตือนมายังท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับ